เศรษฐี
กระดานกระดานเล่น
มี
พาน
เอ้าแบงค์พัน
แดง
มีโฉนดอะไรบ้าง
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา
นี่ รีวิว ของเล่นทุกอย่างยี่สิบ
ซุปเปอร์สุดเศรษฐีทุกอย่างยี่สิบนะจากร้านทุกอย่างยี่สิบ
ของเล่นทุกอย่างยี่สิบ
ทุกอย่างยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบ
เป็นเกมเศรษฐ
เป็น
ี
เกมเศรษฐีของเล่นทุกอย่างยี่สิบ
เศรษฐี
ใช
ค่ะ
่
ร้านทุกอย่างยี่สิบซื้อมามาเล่นลองเปิดที่ข้างในมัน
ซุปเปอร์เศรษฐี
อ่า
เป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง
ก็
อ่า
เขาก็จะมีวิธีการบอกเลข
แล้วก็จะ
อันนี้วิธีตรงนี้
มีอะไรบ้าง
มีวิธี วิธีการเล่นแล้วก็มีอะไรบ้าง
อ่าแล้วมี
แล้วก็จะมีแผ่นเอาไว้การเล่น เกมซุปเปอร์เศรษฐี
แข่งกระดานกระดานเล่น
มีกระดาน
แล้วก็จะมีอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นโฉนดที่ดิน
อ๋อมีโฉนดด้วย
โฉนด
มีโฉนดด้วยแล้วมีเป็นประตูดวง
ประตูดวง ประตูดวง
กระหีบสมบัติอันนี้เป็นตั๋วประตูดวงกระหีบสมบัติ
อ๋อ
อืมมีประตูดวงหีบสมบัติ
ใช่
เราจะมีเงิน
แล้วก็จะมีเงิน
อันนี้เงินแบงค์อะไรเนี่ย
เงินสิบบาทเหรอ
อันนี้แบงค์สิบ
แบงค์สิบบาท
อู้แบงค์สิบบาทเยอะเหมือนกันนะ
แบงค์สิบบาทแล้วก็
แบงค์ห้าสิบ
มีแบงค์อะไรบ้างเนี่ย
แบงค์อ่าเดี๋ยวแบงค์สิบบาท
อันนี้แบงค์สิบบาทเอาแยกไป
แบงค์สิบบาท
บา ท แล้วก็แบงค์ห้าส
แบงค์ห้าสิบิ
บ
ห้าสิบ โอ้เงินเยอะจัง
เงินเยอะมากเลยทั้งนั้นเลย
แบงค์ห้าสิบ
นี่อันนี้แบงค์ห้าสิบแล้วก็แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
แล้วก็แบงค์ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ออกก่อน
นี้ ก็แบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อย
อู้แบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อยสีม่วง
สีม่วง
อ๋อสีม่วงไงอ๋อแบงค์ห้าร้อย
แล้วก็แบงค์พัน
แบงค์พัน
มีแบงค์พันด้วย
แบงค์พันอันนี้แบงค์พัน
โอ้แบงค์พัน
แบงค์แจ๋
แบงค์พัน
ชอบเลยแบงค์พัน
แล้วก็แบงค์ห้าพัน
โอ
โอ้
้
มีแบงค์ห้าพันด้วย
มีแบงค์ห้าพันด้วย แบงค์หมื่นมีไหม
ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีมีห้าแค่ห้าพัน
มี มีแค่มีแค่ห้าพัน มีแค่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
หกแบงค์
หกแบงค์
แบงค์ห้าพันแล้วมีอะไรอันนี้อันนี้คืออะไร
แล้วอันนี้เป็นอันนี้เป็นบ้านนะ
อ่า
เป็นบ้าน
เป็นบ้าน
บ้านสำหรับผู้เล่นอันนี้อีกสีหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นโรงแรม
อ๋อโรงแรม
โรงแรมเหรอ
อันนี้โรงแรม
อ๋อโรงแรม
และอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้น่าจะเป็นไอตัว
ตัวผู้เล่น
ผู้เล่น
ตัวผู้เล่น
อ๋อเวลาเล่นใช่ป่ะ
เป็นหมากหมากเล่นมีหก
อ๋อละ
เล่น
อัน
อันนี้เกี่ยว
สามารถเล่นได้ถึงหกคนเลย
หกคน แล้วก็มีลูกเต๋า
อืม
แล้วก็เป็นลูกเต๋าไว้ทอยเล่น
อ๋อลูกเต่าพอเล่นอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่นอีกทีนะแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้เป็น
ห้า
อันนี้ประตู
เป็นประตู
ประตูดวงเราจะมาไว้ตรงนี้
อ๋อประตูดวงจะไว้ตรงนี้
ไว้สำหรับเสี่ยงดวงเวลาตกตรงคำว่าประตูดวง
อ๋อ
หรือหีบ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นตั๋วของหีบสมบัติไว้เสี่ยงดวงเหมือนกันเวลา
เหมือนกันเลย
อ๋อ
ตกคำว่าหีบสมบัติเราจะเสี่ยงได้หนึ่งใบ
ถ้าประตูดวงก็หนึ่งใบ
อันนี้อีกโฉนด
อันนี้โฉนดที่ดินเอาไว้สำหรับเราเวลาเราตกตรงไหน
ลูก
เราลองแกะดิอ่าลองแกะดิ
แล้วเราสามารถซื้อที่ดินได้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ
มีโฉนดที่ โอ้โห
ซุปเปอร์เศรษฐี
อืม อืม
อ๋อมีอะไรโฉนดลองไล่เปิดออกมาดูดิมีโฉนดอะไรบ้างโอ้
โฉนด ที่ดิน นี่โอ้
โหแกะ
เยอะมาก
สนุก
แกะแกะขยายดิ
โฉนดพร้อมที่ดิน
โอ้โห
นี่ลูก
โอ้ถ้าซื้อหมดนี่ สงสัยเป็นเศรษฐีรวยแล้ว
ใช่เราจะเป็นซุปเปอร์เศรษฐ
ใหญ่กว่าหน้าหนูอีก
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้มีทุกคนกรุงเทพ
ี มีกรุงเทพนครปฐมเซ็นทรัลยังมีเลย
โอ้โห
นครสวรรค์มีไหม
การเต้น
เพชรบุรีการประปาโคราชมีหมดเลย
เชียงใหม่ โอ้มีทุกจังหวัดเลยเนี่ย
โห อย่าบอกมี
ไม่
อืม
นครสวรรค์ด้วย
ไม่ทุกจังหวัดนะแต่
ไม่ทุกจังหวัด
แต่มีจังหวัดที่
มีตลาดโบเบ้ด้วย
ที่ดัง ใหญ่ๆอ่า
เยาวราช
ว่า
ฟางการไฟฟ้าโอ้โห เยอะ
เออ
โอ้ถ้าเป็นเจ้าของบนนี่สงสัยรวยมหาเศรษฐีแน่นอน
มหาเศรษฐี
อันนี้โฉนดที่ดิน
รวย
มีโฉนดที่ดิน
อันนี้จะเป็นหีบสมบัติ
อ๋อเห็นบัตรลองแกะดิ
บัตรเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ไหน
มีนี่
นี่
หีบสมบัติรับเงินห้าร้อยถูกลอตเตอรี่ห้าพันหนู
ที่ อ๋อ
มีโดนรถมั้งปะ
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวนี้
นี่
ได้รับเงินสี่ร้อยเนี่ย
อ๋อนี่
เสียค่าน้ำค่าไฟ
เสียค่าน้ำค่า
ค่าค่าน้ำค่า
จ่ายค่า
ไฟ
ไฟ
เช่าบ้านบ้าง
อ๋อ
ค่าน้ำค่าไฟ
เออ
แล้วแต่เราว่าดวงเราจะได้อะไร
อันนี้อันนี้ประตูดวง
เอาประตูดวงเปิดเลย
ต่อไปอ่ะเปิดเลยลูก
เปิด
อ่า
ไหน อุ๊ย
นี่ นี
อืม่
ประตูดวงมีจ่ายมีจ่ายดอกเบี้ย
จ่ายดอกเบี้ยถูกสลากจ่ายค่าเล่าเรียน
อืม
มีแบบมีล้มละลายด้วยนะ
มีถูกฉลาก เออมีลมลา
ล้มลายลายล้มลายลาย
ถูกฉลากออมสิน
ถูกสลากออมสิน
บริษัทน้ำมัน
เดินกลับไปจุดเริ่มต้น
สุจริตก็มี จ่ายค่าเล่าเรียน
เดิน
ล้มละลายโอ้มีหลายอย่างจ่ายค่าเช่ารถโอ้โห
อืม ประตูดวงนี่จ่ายเยอะ
เยอะจ่ายค่าซ่อมบ้านเออประตูนี้คือประตูดวง
ประตูดวงนี่จ่าย
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาค่อยมาแกะ
เดี๋ยวเราจะ
เล่นกัน
แกะแล้วมาลองเล่นกันให้ดู
อ่า
ใน อี พี หน้า
เอาลองแกะแกะแกะรวมเป็นไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเราจะลอง
ลองแกะดูนะ
เดี๋ยวเราจะลองแกะแล้วจะตั้งไว้ให้ดูเลยนะว่ามันต้องตั้งยังไงเวลาเล่น
ช่วยแกะ
อ่า อ่ะ อ่าแกะแกะเป็นอย่างนี้ให้มีนาแกะนี้ด้วยลูก
แกะ นี่นะแกะแกะโฉนดค่อยๆแกะนะ
ให้แกะนะค่อยอ่า
นี่เป็นประตูดวงนะ
ประตูดวงอ่าโอเค
เราจะมาคว่ำไว้ตรงนี้เวลาเล่นเราจะมาเสี่ยงเปิด
อ๋อไว้ตรงนี้
ใช่
นี่ก็เป็นหีบสมบัติ
อันนี้เป็นหีบสมบัติ นี่เราฉีกเสร็จแล้ว
อันนี้หีบสมบัติฉีกเสร็จแล้วเอาไว้ตรงไหน
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เราจะไว้ตรงนี้
อ่ะอันนี้ไว้ตรงไหนอ๋อไว้ตรงนี้
ตรงนี้
อ๋อไว้ตรงนี้
ไว้ตรงคำว่าหีบสมบัติ
หีบสมบัติ
อ่าไอ ไอไปอันนี้น่าจะไว้ตรงแถวนี้แหละ
อันนี้เป็นโฉนดที่ดิน
อันนี้เป็นโฉนดที่ลิที่ดิน โฉนดที่ดินเราจะมาไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้อ๋ออันนี้จะเป็นของธนาคาร
ของธนาคารธนาคารเขาจะต้องเป็นคน
จะมีธนาคารด้วย
ใช่ธนาคารจะเป็นคนเก็บโฉนดที่ดิน
อืมอันนี้ธนาคารเป็น คนเก็บโฉนด
ที่ดิน
อืมธนาคารจะเป็นคนเก็บอันนี้คือธนาคาร
ใช่
อันนี้คือ
ใช่
จะมีเงิน ตั้งแต่สิบ
สิบห้าสิบ
ห้าสิบ
หนึ่งร้อยหนึ่งพัน
อืมแล้วก็
เอ้ยห้าร้อยหนึ่งพันแล้วก็ห้าพัน
ห้า
ห้าพันโอเคอันนี้คือธนาคาร
นี่มีสีแดงสีชมพูสีเขียว
ใช่
อันนี้ก็คือผู้เล่น
อันนี้คือผู้เล่นเป็นหมาก
ห้า
ผู้เล่น
ของผู้เล่น
ผู้เล่น
มีมี
อันนี้ก็จะเป็น
ห้า
อ่าอันนี้เป็นบ้านสีชมพูเป็นบ้าน
อันนี้บ้านบ้านเป็นสีชมพู
ใช่แล้ว
สีฟ้าก็จะ
ทำไม
โรงแรม
เป็นโรงแรม
ใช่โรงแรมจะเป็นสีฟ้า
อืม
โรงแรมทำไมสีมันมันมีน้อยจังเลย
โรงแรมมันแพง
อืมมันแพงอันนี้มีโฉนด
หรอ
ใช่ธนาคารก็จะจะเป็น คนจ่ายเงินเดือน
อันนี้ก็จะเป็นลูกเต๋าเวลา
ใช่
เวลาเดิน
ใช่
เราจะเดินกี่กี่ครั้งกี่ครั้ง
มา ถ้า ถ้าทอยได้เท่านี้เราก็เดินไปเท่านี้
อ่าอ่า
อย่างนี้
อันนี้ก็จะ มีบ้านมีโรงแรม
มีบ้านมี
บ้านบ้านเยอะ
มีโฉนด
โรงแรม
เลย
ก็จะมีเงิน
โฉนดที่ดิน มีเงิน
เงินทั้งหมด ตามนี้
บ้านเยอะเลย
ตามนี้มีหกอัน
จะมีมีไอ้ประตูดวง
ประตูดวงแล้วก็หีบ
กระดวง หีบ
หีบสมบัต
สมบัติ
ผู้เล่น
ิแล้วจะมีเสาผู้เล่นนะ
อ่าผู้เล่นแล้วเสา
อ่า
แล้วก็กระดาษ
แล้วก็แผ่นกระดานอย่างนี้นะเวลาเล่นเราจะทำอย่างนี้แล้วจะมีธนาคารหนึ่งคนเป็นกรรมการ
อ่า อ่าเวลา อ่า
ค่ะ
รีวิวแค่นี้นะเดี๋ยว
อันนี้ รีวิวว่ามัน
คลิปหน้าเดี๋ยวมา
มาเล่นกัน
มาลองเล่นกัน
เราจะมาสอนวิธีการเล่น
ค่ะ
เล่นยังไง
แล้วใครจะชนะ
ว่ามันเล่นยังไง
อ่า
ถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย